วันนี้เรามาทำ ข้าวผัดต้มยำกุ้งกันนะคะ ข้าวสวยค่ะ ส่วนประกอบของเรานะคะ มีข้าวสวยนะคะ กุ้งค่ะ ล้างทำความสะอาดปอกแล้วก็ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะคะ พริกเผานะคะ ขาดไม่ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลานะคะ ซอสหอยค่ะ น้ำมันนะคะ รอบนี้เราจะใช้น้ำปลานะคะ เราไม่ได้ใช้ซอสฝาเขียวนะคะ เครื่องปรุงค่ะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย เห็นไหมคะ พริกขี้หนูซอย ข่า ในกรณีที่บ้านใครไม่มีของพวกนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ป้าเล็กใส่เสริมเฉยๆค่ะ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือมะนาวนะคะ เพราะเราจะทำต้มยำ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าในน้ำพริกเผาเขาก็มีน้ำมันอยู่แล้ว ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพอค่ะ เช่นเคยนะคะ เมนูกุ้งป้าเล็กจะทอดหัวกุ้งก่อนนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ คนที่แพ้มันกุ้งไม่ต้องใช้หัวกุ้งนะคะ เอาแต่ตัวกุ้งนะคะ หอมใหญ่ค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ตัวกุ้งใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งไฟเลยนะคะ ผัดให้เขาหอมนะคะ เบาไฟลงค่ะ พอหอมแล้ว หอมใหญ่ของเราก็หอมแล้วนะคะ กุ้งก็สุกแล้ว เราก็เบาแก๊สลงนะคะ ตักหัวกุ้งออกค่ะ มะเขือเทศนะคะ ตะไคร้ ข่าใส่ลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดใส่ที่หลังนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำพริกเผาจ้า ป้าเล็กใส่ประมาณครึ่งช้อนก่อนนะคะ เพิ่มอีกนิด น้ำพริกเผาประมาณครึ่งช้อนนะคะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ซอสหอยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายอย่าใส่เยอะนะคะ เพราะว่าพริกเผาของเราอาจจะหวานนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ น้ำปลาค่ะ ขั้นตอนการปรุงนี่เอาตามใจเราเลยนะคะ ไม่ต้องตามป้าเล็กก็ได้นะคะ แล้วแต่ เอ่อ เผื่อใครแบบว่ากินรสจัดกินรสจืดมันกินไม่เท่ากันค่ะ เอาตามใจเราเลย เราเป็นคนทำนะคะ แต่เมนูนี้ป้าเล็กเคยทำขายแล้วนะคะ ขายดีมากๆเลยค่ะ แต่เวลาทำขายก็จะชั่งตวงวัดเครื่องปรุงนิดนึง ใช้ช้อนมาตรฐานตักนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ขายนะคะ นี่ทำให้ลูกสาว เช้าเช้าเขาจะไม่กินเผ็ดค่ะ ที่บ้าน บ้านป้าเล็กตอนเช้าจะไม่เผ็ดนะคะ ถ้าเที่ยง ถ้าเที่ยงแล้วก็เย็นเนี่ยเผ็ดได้ เพราะว่าทุกคนเป็นโรคกระเพาะ เช้าก็จะไม่แตะเผ็ดกันเลยค่ะ เบาแก๊สลงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเล็กจะชิมก่อน ได้แล้วค่ะ รสชาติมะนาวนะคะ นิดเดียวนะคะมะนาวเดี๋ยวป้าเล็กจะลองใช้ช้อน ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวจะเปรี้ยวค่ะ อ่า ประมาณครึ่งช้อนชานะคะมะนาว เสร็จแล้วเวลาเราเสิร์ฟก็ให้เราเสิร์ฟพร้อมมะนาวอีกหนึ่งซีกนะคะ เผื่อแบบว่าลูกค้า ของเราหรือว่าคนในบ้านของเรากินรสจัดนะคะ เสิร์ฟพร้อม มะนาวแล้วก็พริกน้ำปลานะคะ รสชาติได้ที่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ ใบมะกรูดที่เราซอยแล้วนะคะ ลองทำดูได้นะคะ บอกได้เลยว่าสูตรนี้เด็ดค่ะ อร่อยมากนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงคะ ข้าวผัดต้มยำกุ้งของป้าเล็ก หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามป้าเล็กด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ป้าเล็กจะหาเมนูง่ายๆ มานำเสนอทุกวันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ